สวัสดีครับผมพบกับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดครับวันนี้เราจะมาผ่าดวงนะครับสิบสองราศีนะครับปีหน้านะครับหกห้านะครับสุดปัง นะครับจะไปในทิศทางไหนบ้างครับติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับ เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกครับคือราศีเมษนะฮะราศีเมษครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยจะเป็นปีที่เรียกว่า ก้าวหน้าก้าวไกลชีวิตยกระดับครับ เนื่องจากดวงดาวหลายดวงนะในช่วงปีหน้านะครับถือที่ส่งผล ในเรื่องราวทิศทางถือว่าโอเคนะฮะ อ่านะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของงานเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่ก้าวหน้ามั่นคงนะครับ เติบโตขยับขยายนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะดูโอกาสที่ดีแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงครับในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับในเรื่องของคู่ค้ามีโอกาสถูกร้องถูกโกงได้นะครับเพราะอิทธิพลของดาวพระราหูนะจะโคจรมาทับ ราศีวันที่ สามสิบนะฮะมีนาคมดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการ โดนหลอกโดนโกงนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับเรื่องความรักต้องระมัดระวังครับรักแท้รักซ้อนรักสามเศร้ารักพังมีโอกาสที่จะโดนเทได้เนาะในปีข้างหน้าก็ประคับประคองดูแลกันดีๆส่วนเรื่องการเงินปีหน้าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับดาวการเงินโคจรเดินดีนะฮะเรียกได้ว่าส่งผลนะครับตลอดทั้งปีเขาเรียกว่าเดินเร็วนะครับเรียกว่าเงินไหลลื่นเงินคล่องตัว ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ออนไลน์นะครับต่างประเทศดีมากปังมากนะดวงชะตาจะมีโชคลาภใหญ่ครับนี่คนราศีเมษต้องบอกได้เลยครับจะเป็นปีที่เรียกได้ว่าจะมีโอกาส ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของ ออนไลน์นะครับเน้นเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาตินะแต่ต้องระมัดระวังครับนะในเรื่องของดวงปีนี้นะครับเป็นปีที่คนราศีเมษต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะเพราะดาวตัวช่วยหรือตัวส่งเสริมไม่ได้เกื้อกูลเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ด้วยนะครับอ่านี่คนราศีเมษครับราศีต่อไปครับคือราศี พฤษภครับอ่าคนชะตาราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เป็นปีที่สุดปังฮะสุดเฮงโชคลาภเข้ามารัวๆครับ ทำไมถึงโชคลาภเข้ามารัวๆล่ะเพราะว่า ในจังหวะหลังวันที่แปดเมษายนนะ ในดวงชะตาของคนราศีพฤษภนะครับดาวพฤหัสครับโคจร เข้าในราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับแปลว่าโชคลาภตลอดทั้งปีเนี่ยจะมาเนี่ยโอ้โหถือว่าดีมากๆนะครับเป็นจังหวะที่จะโกยทรัพย์รับเงินล้านนะฮะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์นะดวงปังมากในเรื่องของโชคลาภช่องทางโอกาสการทำมาหากินนะครับที่ผ่านมาเหนื่อยหนักแสนสาหัสเจ็บปวดนะครับมีปัญหาอุปสรรคมากเพราะดาวราหูทับอ่าและหลังจากนี้ไปพระราหูจะยกออกแล้วนะครับเรียกว่ายกภูเขาออกจากอกโล่งขึ้นเบาขึ้นและใครที่มีชีวิตที่ล้มละลายที่เคยพังจะพลิกฟื้นนะครับมีแต่เรื่องราวดีๆในเรื่องของงานในเรื่องของโชคลาภและโอกาสโดยเฉพาะงานเนี่ยนะครับ เป็นประเด็นที่ดีนะนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเบื้องหลังที่ปรึกษาหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะมีโอกาส go inter จะมีโอกาสยกระดับ หรือก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับอันนี้ต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะดวงชีวิตของคนราศีพฤษภที่ดีนะครับส่วนในเรื่องความรักครับดวงความรักของคนราศีพฤษภปีหน้าครับดาวความรักคือดาวพระอังคารนะครับยังโคจรครับเดินดีอยู่นะส่งผลบวกอยู่นะครับเออผมผลผลบวกเพราะว่าจะทิศทางความรักยังไปได้สวยนะครับคนโสดจะมีคนรู้ใจนะครับคนรักก็จะแฮปปี้ในเรื่องความรักแต่ก็มีสะดุดบ้างในช่วง ปลายตุลานะครับเพราะดาวความรัก คือดาวอังคารนี่แหละนะครับโคจรเดินมนไงเดินมนไปว่าเดินหน้าถอยหลังและหยุดนิ่งเดินช้าก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักบ้างนะครับแต่ก็ประคับประคองก็สามารถผ่านไปได้ครับนี่คือคนราศีพฤษภนะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับราศีต่อไปคือราศี เมถุนนะเออราศีเมถุนเป็นปีงานรุ่งพุ่งทะลุมิติครับโห ต้องเรียกได้ว่าครับหลังวันที่แปดเนอะดาวพระพฤหัสบดีครับโคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนกัมมะหรือในเรื่องของงานเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีเมถุนนะหรือทีมเมถุนปีหน้าเนี่ยเป็นปีทองเลยเรื่องงานนะครับอ่านะครับใครที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวใครที่จะเอ่อทำ อะไรที่เป็นของตัวเองครับมีโอกาสเข้าหน้ามั่นคงหรือใครที่กำลัง ยืนระยะหรือกำลังเติบโตมีโอกาสที่จะพลิกชะตาการงานมีโอกาสที่จะปึกแผ่นมั่นคงนะครับถือว่ามีความก้าวหน้าใครที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องสายราชการสายครูสายวิชาการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสิ่งที่ตัวเองน่าพึงพอใจนะถือว่าดีนะเรื่องของการงานของคนราศีมิถุนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับจังหวะดวงช่วงนั้นสุดปังแน่นอนนะฮะเรื่องการเงินการทองเนี่ยไม่ต้องพูดนะเงินงานดีนะครับเงินก็ต้องเข้ามาแบบรัวๆแน่นอนเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยครับคนเมถุนจะมีเงินมีโชคแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันครับเพราะดาวราหูนี่เองฮะโคจรครับเข้าในเรือนลาภะนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคนราศีมิถุนครับ ดาวราหูองค์เนี่ยส่งผลในเรื่องของความสำเร็จส่งผลในเรื่องของชัยชนะส่งผลในเรื่องของสิ่งที่มีโอกาสดีๆจะเข้ามาอ่าราหูเป็นลาภะเนี่ยจะมีลาภจากการเสี่ยงนะเรียกว่าอาจจะมี big surprise เลยก็ว่าได้ครับถือว่าดวงปังครับดวงดีนะฮะส่วนในเรื่องความรักครับดาวพฤหัสครับปีหน้าโคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวความรักของคนราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งความรักมีความมั่นคงนะครับความรักมีเกณฑ์ที่จะพึ่งพาอาศัยหรืออาจจะได้ร่วมงานการทำงานด้วยกันนะครับกับคนรักคู่รักคู่ครองคนโสดก็จะเจอความรักที่โอเค number one อ่าเรียกได้ว่าช่วงจังหวะความรักนี่ถือได้ว่าเป็นจังหวะ ดวงดาวที่ส่งผลในการโคจรให้คุณกับคนราศีพฤษภเป็นอย่างเออไม่ใช่พฤษภเนาะคนราศีเมถุนเป็นอย่างดีนะฮะถือว่าปังมากๆเลยนะครับผมส่วนราศีต่อไปครับคือราศี กรกฎนะฮะ คนราศีกรกฎนี่นะครับปี ปีนี้ฮะคนราศีกรกฎนี่นะครับจะเป็นปีที่มีความสำเร็จอย่างไร้เทียมทานครับโอ้โหที่ผ่านมาครับคนราศีกรกฎนี่ เหนื่อยฮะ เครียดนะครับเพราะอิทธิพลของดวงดาวนะครับมีปัญหารุมเร้าสารพัดเรื่องความรักเรื่องการงานแม้กระทั่ง เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์สูญเสียเนาะแต่ทีนี้นะครับจังหวะดวงดาวคือดาวพฤหัสย้ายละก็ยังส่งผลนะครับความสำเร็จก็มาเยือนนะฮะคนราศีกรกฎเนี่ยเป็นปีแห่งการลืมตาอ้าปากครับแต่ว่าแต่ว่านะฮะก็ยังเหนื่อยต้องยังดิ้นรนต้องยังต้องแบกภาระอยู่เพราะดาวเสาร์ยัง เล็งชะตาคนราศีกรกฎอยู่เนาะแต่เรื่องความสำเร็จมันก็จะดีขึ้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังจะทำอะไรแล้วจะหยิบจับอะไรก็จะเกิดลาภเกิดผลนะครับใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็จะดีนะครับยิ่งทำบุญก็ยิ่งเสริมดวงนะดวงชะตาหลังจากนี้ไปจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอุปถัมภ์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลนะเรื่องการเงินการทองก็ถือได้ว่าทิศทางแนวโน้มเนี่ย หาได้มาเยอะนะครับแต่ก็ด้วยความที่มีภาระเยอะตรงนั้นก็สำคัญเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บริหารการจัดการดีๆอย่าท้อนะครับในการที่หาเงินมาแล้วก็ต้องช่วยเหลือคนรอบข้างเพราะเป็นปีที่จะต้องรับผิดชอบสูงนะครับของคนราศีกรกฎในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ส่วนในเรื่องความรักครับ ปีหน้าเนี่ยความรักยังดูแล้วเนี่ยนะฮะ <laughs> ยังเป็นที่น่าเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยครับดาวเจ้าเรือนปัตตานีครับโคจรเล็งชะตาครับได้กฎเกณฑ์พินิบาตนะครับดวงช้ำดวงแตกดวงร้าวนะเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปมองมันนะ <laughs> มองเรื่องงานมองเรื่องความรัก ก็อย่าเลยนะครับงานดีกว่างานงานมาเงินมานะครับมีโอกาสสำเร็จส่วนเรื่องความรักก็พักไว้ก่อนเนอะอย่าเพิ่งไปเร่งอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันมากเพราะว่ามีแต่ทุกข์มีแต่เรื่องราววุ่นวายนะครับของคนราศีกรกฎนะฮะราศีต่อไปครับคือราศีสิงห์ครับจะเป็นปีที่เรียกได้ว่า ชะตาชีวิตของคนราศีสิงห์สิงห์เนาะ จะเป็นปี แห่งเด่นดังเป็นปีที่เด่นดังครับมาเต็มถังเลยโอ้โห คนราศีสิงห์ครับ ปีนี้จะหมายถึงเด่นดังครับเพราะมีดวงดาว นะฮะหลายดวงครับที่ขยับย้ายนะฮะไม่ว่าจะเป็น ดาวราหูครับนะครับโคจรเนี่ยนะฮะเข้าเรือนสุภะฮะนะดาวสุภะนี่ แปลว่าความสำเร็จนะเด่นดังราหูนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องโซเชียลคนราศีสิงห์ถ้าทำอะไรเกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์นะครับหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบันเทิงอ่านะหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ มืดมืดเทาๆหรืองานกลางคืนจะเด่นดังจะปังหรือทำอะไรที่แหวกแนวไม่เหมือนชาวบ้านเขาจะมีโอกาสที่จะเป็นคนรู้จักเขาเรียกว่าโลกรู้ไปทั้งทั้งทุกคนมีโอกาสที่จะรวย นะครับเพราะอิทธิพลของดาวราหูที่ย้ายวันที่สามสิบนะครับมีนาคมนะถือว่าจังหวะชะตามีโอกาสแจ้งเกิดได้นะครับผมส่วนในเรื่องของการงานครับดวงการงานในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต้องระมัดระวังครับดวงมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเจ้านายนะครับหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้านายหรือสร้างความไม่พอใจให้กับหัวหน้านะครับมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่ต้องพึ่งพาตัวเองครับปีนี้เนาะพึ่งใครไม่ได้เลยแม้กระทั่งตัวส่งเสริมคือดาวพฤหัสบดีที่จะช่วยเหลือมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้เขาไม่ได้ช่วยครับเขาอยู่ในมุมเสีย ดังนั้นคนราศีสิงห์ ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับแล้วก็หาโอกาสเอาตัวรอดไปให้ได้นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าคนราศีสิงห์มีความเก่งมีความสามารถสามารถเอาตัวรอดไปได้ไปได้อย่างแน่นอนนะฮะส่วนเรื่องความรักก็ถือว่าดีครับความรักคนโสดจะเจอคนรักจากต่างชาติต่างชาติต่างภาษานะครับต่างศาสนาเป็นรักโกอินเตอร์นะฮะส่วนคนมีคู่ครับดวงชะตาก็จะรักสมหวังสมเร็จมีโอกาสได้เดินทางไกลไปกับแฟนไปกับคนรักหรือไปทำงานหรือไปดูเรียกว่า ที่ทางทำมาหากินอ่านี่นะครับต้องบอกได้เลยว่าจังหวะดวงนี่ดีมากๆเลยในเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับในช่วงของ จังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ของคนราศีสิงห์เนาะราศีต่อไปครับคือราศี กันนั่นเองฮะ คนราศีกันครับปีหน้าก็เป็นปีที่จะทวงบัลลังก์สุดตาร์ทในรอบ สิบสอง ปีครับ คนราศีกันนี่ต้องถอนหายใจครับที่ผ่านมาครับเหนื่อยแสนสาหัสนะฮะมีปัญหานะครับนะครับเรียกว่าจังหวะดวงนี่บุญบุญมีแต่กำบังนะครับติดขัดไปหมดนะครับยังไม่ฟื้นตัวปีนี้ฮะจะกลับมาทวงบัลลังก์ทวงแชมป์คืนละดวงกลับจะมาเรียกว่าดีนะครับเรียกว่าปังมากๆเพราะดาวพฤหัสบดีครับหลังวันที่แปดเมษายนโคจรนะเล็งชะตาราศีครับได้ตำแหน่งนาลอุดมเกณฑ์และก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับแสดงเห็นว่าครับคนราศีกันในช่วงปีหกห้านี้นะครับในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมีโอกาสที่จะ ขยับตำแหน่งมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของตัวเองหรืองานประจำงานราชการนะแนวโน้มโมเมนตัมเนี่ยไปในทิศทางที่บวกมากๆเลยทีเดียวครับส่วนในเรื่องของความรักก็ยังปังอยู่นะคนราศีกันเนี่ยมีเกณฑ์เขาเรียกว่าจะมีข่าวดีในเรื่องความรักครับเออในดวงอาจจะถึงขั้น เรียกว่า มีครอบครัวแต่งงานการรักสมหวังคนโสดก็จะเจอคนที่ใช่คนที่โดนคนที่มีคู่ก็จะสมหวังมีงานมงคลเกิดขึ้นนะครับหรือคนโสดนะชายหนุ่มที่อายุน้อยๆก็มีเกณฑ์ที่จะบวชหรืออุปสมบทนะครับเป็นจังหวะชีวิตที่ถือได้ว่าจะมีข่าวดีๆเป็นมงคลกับดวงนะครับคนราศีกรกฎไม่ได้กรกฎราศีกันลัคนากันดวงจะมีทรัพย์สินขนาดใหญ่นะครับมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือใครทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ถือว่าโดดเด่นนะครับซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้าคนกลางจะร่ำรวยจะมั่นคงนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีส่งผลดีนะครับของให้คนราศีกันเนี่ยเกิดความเฮงเกิดความปังในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียวครับ อ่าราศีต่อไปครับ คือราศี ตุลนะฮะ คนราศีตุลนี่เป็นราศีเป็นปีแห่งทรัพย์ใหญ่หล่น หล่นทับครับอ่าเก็บเกี่ยวกอบโกยเรียนรู้ครับ เป็นปีที่ดาวเสาร์ครับยังโคจรนะฮะได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีตลอดทั้งปีหกห้าครับอยู่ในเรือนเขาเรียกว่าเรือนพันธุนะพันธุคือทรัพย์สินไงเพราะฉะนั้นในคนราศีตุลก็จะมีทรัพย์สินนะครับอะไรที่เคยไม่มีก็จะมีละไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะครับหรือทำเลหรือธุรกิจที่จะขยับขยายเกิดความมั่นคงขึ้นนะครับต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะดวงละที่จะส่งผลในเรื่องตรงนี้นะฮะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงครับการทำงานอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะช่วงเดือนช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับผู้มีบารมีหรือคนในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่อันนี้ต้องขอเตือนและก็เน้นนะฮะ คนเขาเรียกว่าคนราศี ตุลเนี่ยต้องอยู่ให้เป็นนะเออเย็นให้พอแล้วเอาตัวรอดให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีตรงนี้อาจจะทำให้เรื่องงานเนี่ยติดขัดและอาจถูกเด้งได้นะครับหรือโดนโยกย้ายได้นะครับอันนี้ต้องขอเตือนเลยนะครับเป็นประเด็นสำคัญนะต้องติดเขาเรียกว่ากากบาทดอกจันตรงนี้ไว้เลยนะครับผมส่วนในเรื่องความรักครับ ปีหน้านะคนราศีตุลใครที่ อยากจะมีลูกมีบุตรมีโอกาสมีลูกมีบุตรนะครับหรือใครก็ตามนะฮะที่มีคนรักคู่ครองปีหน้าต้องประคับประคองกันดีๆเนาะคนโสดจะเจอรัก เขาเรียกว่ารักแทรกซ้อนนะครับหรือไปรักคนมีเจ้าของครับเพราะอิทธิพลของดาวราหูจะโคจรมาเล็งคนราศีตุลนะฮะในช่วง เอ่อเรียกว่าปีหน้าตลอดทั้งปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักต้องระมัดระวังชะตาชีวิตของคนราศีตุลในช่วงปีหน้ามีโอกาสแนวโน้มมีการเปลี่ยนแปลงหลายขยัก <laughs> หลายจังหวะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตั้งรับแล้วก็ตั้งการ์ดดีๆในการที่จะรับมือแต่ถามถามผมนะผมบอกได้เลยว่าเป็นปีแห่งที่จะต้องเรียนรู้และกอบโกยความรู้เพื่อจะต่อยอดในปีต่อไปมากกว่านะครับอย่าไปกลัวนะครับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่าไปกลัวกับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงในชีวิตในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะจ๊ะอ่าราศีต่อไปครับคือราศี พิจิกครับอ่าเป็นปีที่ ดวงเปิดหนักมากหยิบเงินแสน รับเงินล้านครับ คนราศีพิจิกครับต้องถือได้ว่าครับเป็นปีที่โล่งอกโล่งใจอีกหนึ่งปีฮะ <laughs> เพราะดาวราหูได้ยกออกแล้วนะครับเรียกว่าเป็นจังหวะที่อึมครึมเป็นจังหวะที่เอ่อเขาเรียกว่าจะไปสุดก็ไม่สุดติดติดขัดขัดเอ่อเป็นจังหวะที่จะต้องเรียกว่าแทนที่จะเดินมุ่งหน้าลุยแล้วแต่ก็ยังมีอะไรมาลังไว้ฉุดอยู่ หลังจากราหูย้ายครับเรียกว่าดวงเนี่ยจะแล่นเขาเรียกว่าไปตามจังหวะแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างลงตัวมากๆเลยทีเดียวครับประกอบกับดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวตัวแทนการเงินนะฮะอ่านะฮะแล้วก็ตัวแทนบุตรบริวารครับจะโคจรยกย้ายครับเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับเรียกได้ว่าการเงินเนี่ยจะมั่นคงมากขึ้นจะรวยมากขึ้นมีโอกาสหยิบเงินแสนรับเงินล้านครับชีวิตช่วงนี้ ปีหกห้าถือเป็นปีแห่งการตั้งเนื้อตั้งตัวหลังจากที่เหนื่อยฟรีมาหลายปีกับปีนี้ครับเหนื่อยแล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองครับส่วนใครคิดจะมีลูกมีบุตรปีนี้จะเป็นปีทองที่จะมีโอกาสที่จะมีบุตรบริวารและใครที่ทำงานที่เป็นทีมนะฮะก็มีโอกาสที่ดีครับจะเจอทีมเวิร์กที่ดีนะครับเรื่องงานยังมีความก้าวหน้ามั่นคงลงตัวครับจะมีโอกาสได้จับงานใหญ่แม้กระทั่ง จะเป็นคนที่รู้จักในสังคมวงกว้างมากขึ้นเพราะดาวเสาร์ครับดาวเจ้าเรือนสหชะเนอะได้ตำแหน่งเกษตรครับสหชะคือสังคมครับเกษตรแปลว่ามั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนรู้จักคนราศีพิจิกมากขึ้นครับส่วนโชคลาภการเงินครับ ถือว่าปีนี้ยังเป็นปีทองนะครับเรื่องของโอกาสการโชคลาภโชคเสี่ยงการจับฉลากชิงทุนลุ้นรางวัลอะไรประมาณนี้คนราศี พิจิกมีโอกาสได้นะเออเพราะตำแหน่งตำแหน่งการเงินเนี่ยเด่นมากเลยนะครับในเรื่องตรงนี้นะฮะและก็ราศีต่อไปครับนะเรามา พูดกันราศีต่อไปเลยคือราศีธนูฮะ ราศีธนูนี่เป็นปีเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มครับตอบโจทย์มีครบทุกอย่างอ่านะฮะมีทั้งบ้านมีทั้งรถทั้งที่ดิน เพราะอะไรครับเพราะดาวพฤหัสบดีของคนราศีธนูนี่เองนะโคจรครับได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ฮะและตำแหน่งเกษตราธิบดีครับคนราศีธนูนี่ต้องบอกได้เลยครับเป็นปีนี้เป็นปีแห่งความมั่นคงครับเป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริงครับเพราะดาวการเงินก็โดดเด่นนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคือดาวพระเสาร์นะตลอดทั้งปีแปลว่าการเงินของคนราศีธนูนี่ไหลมาเทมาครับอ่าเงินดีสวนกระแสชาวบ้านเขาจะเทเข้ามาอย่างมากมายนะครับประกอบกับดาวประจำตัวก็เด่นด้วยนะครับพูดง่ายๆว่าวาสนาตัวเองก็เด่นเงินก็เด่นเนี่ยบอกได้เลยมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างแน่นอนครับดาวพฤหัสครับ อยู่ในเรือนพันธุจะมีบ้านมีรถนะใครที่มีอยู่แล้วก็จะมีเพิ่มครับถือว่าเป็นโอกาสละที่จะทำให้คนราศีธนูนี่ตั้งเนื้อตั้งตัวแล้วก็ยืนขึ้นมาอย่างเรียกว่ามั่นคงมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บมาเยอะนะ <laughs> ปีนี้ก็จะดีขึ้นเยอะ <laughs> ตาม วิถีของดวงดาวที่โคจรนะส่วนเรื่องความรักก็ยังไป ในทิศทางที่ถือว่าพอใจนะครับไปแบบเรื่อยๆนะเขาเรียกว่าไปแบบเงียบๆแต่ว่ามั่นคงและโอเคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่ยังไม่มีคู่ก็จะมีคนรักเข้ามาเกี่ยวข้องส่วนคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับหวานชื่นกุ๊บกิ๊บอ่าไปในทิศทางที่เป็นผลบวกเนาะส่วนในเรื่องงานครับก็มั่นคงขึ้นครับเออนะครับ มีโอกาสเติบโตแล้วก็ไปในทิศทางที่ถือว่าปังนะครับในเรื่องของงานนะฮะเออต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะดวงของราศีธนูละนะครับในรอบหลายๆปีปีนี้ก็จะเป็นปี เฮงปีดีของคนราศีธนูอีกหนึ่งปีครับราศีต่อไปครับ คือราศี มังกรนะฮะเออคนมังกรเป็นยังไงบ้างครับ ราศีมังกรครับปีนี้จะเป็นปีที่กราฟชีวิตพุ่งแบบก้าวกระโดดครับโอ้โห เพราะว่าอะไรไหมฮะเพราะดาวประจำตัวของคนราศีมังกรคือดาวเสาร์ครับตลอดทั้งปียังโคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดีครับแปลว่าดวงวาสนาพื้นฐานปีหกห้ามั่นคงนะหนักแน่นเลยนะครับล้มยากครับปีนี้ยังล้มยากอยู่ประกอบกับดาวการเงินก็คือดาวพระราหูนี่เองโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคครับโอ้โหเทวีโชคนี่ต้องถือได้ว่า เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆส่งผลมากๆอยู่ในเรือนพันธุฮะนะฮะในเรือนพันธุนี่ต้องบอกได้เลยครับว่าคือความมั่นคงไง มีเกณฑ์การลงทุนมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการงอกเงยในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับเรื่องคอนโดการจัดสรรที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวข้องกับเรื่อง สิ่งของขนาดใหญ่นะครับเป็นเกณฑ์ดวงนะที่จะได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบยิ่งใหญ่เพราะเทวีโชคเนี่ยเป็นตำแหน่งเรื่องการเงินที่จะเข้ามาแบบมากมายต้องถือได้ว่าคนราศีมังกรปี หกห้ายังเป็นปีที่กวาดครับฟาดเรียบในเรื่องของการเงินการทองนะครับในเรื่องของโอกาสดีๆในเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับถือว่าเป็นปีที่ดีนะนะครับของคนราศีมังกรประกอบกับเรื่องงานครับทิศทางแนวโน้มนะครับก็ ดีนะฮะไม่ได้ถือว่าไปในทางที่ไม่ดีอย่างไรมีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานส่วนความรักครับก็ยังโดดเด่นครับความรักก็ยังสมหวังเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่ มีมีคู่อยู่แล้วหรือคนโสดนะครับก็เจอคนที่ค่ายคนที่ถูกใจแล้วก็ชักจูงกันไปไปสู่ที่เรียกคำว่าเป็นเศรษฐีทั้งคู่เลย <laughs> นะครับถือว่าดีครับราศีต่อไปครับคือราศีกุมนะราศีกุมนี่เป็นราศีที่ต้องจับตามองหน่อยนะฮะเพราะว่า ราศีกุมเนี่ยจะเป็นปีที่รวยพลิกโลกครับเงินเข้ามหาศาลนะฮะ ปีที่แล้วครับถ้าคนราศีกุมพลาดนะเรื่องการเงินการทองนะปีนี้เป็นปีที่แก้ตัวแล้วครับเรื่องการเงินการทองเนี่ยเพราะดาวการเงินครับดาวพฤหัสบดีครับโคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดีวันที่แปดเมษายนฮะต้องเรียกได้ว่าเงินเข้ามาแบบปังมากมหาศาลมากตลอดทั้งปีครับคนราศีมังกรเนี่ยถ้าทุ่มเทนะฮะหรือนะครับวางแผนชีวิตดีๆเดี๋ยวบอกได้เลยครับกลับมาเรียกว่าเป็นเศรษฐีได้เลยนะต้องถือได้ว่าเป็นรอบจังหวะชีวิตของคนราศี กุมเลยทีเดียวครับในรอบปีนี้นะครับเรื่องการเงินการทองดีนะครับเรื่องโชคลาภโอกาสมาแน่มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วยนะครับเพราะดาวโชคลาภคือดาวพฤหัสบดีครับโคจรนะครับได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีทั้งเงินทั้งโชคลาภมั่นคงอ่ะลองคิดดูแล้วกันเนี่ยถ้าคุณไม่ตั้งตัวปีนี้นะก็ไม่รู้จะตอนไหนละตอนปีนี้เป็นปีที่แก้ตัวละหลังจากปีที่ผ่านมานี่ยังทำอะไรไม่ได้ปีนี้แหละคุณต้องทำอะไรสักอย่างบ้างแล้วล่ะในเรื่องของการเงินการทองนะครับส่วนในเรื่องของความรักครับคนราศีกุมก็ยังถือได้ว่าแหมมีบ้างนะกระทบกระทั่งเล็กน้อย หรือมีปากเสียงเป็นเรื่องปกติแต่ภาพรวมความรักความรักทั้งปีเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่บาดหมางหรืออะไรที่มันใหญ่ๆที่จะต้อง move on หรือรักพังนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรเนาะส่วนในเรื่องของ การ งานนะดาวการงานครับคือดาวพระอังคารปีหน้าตลอดปีครับยังโคจรเดินมีอย่างพลังนะโดยเฉพาะ ช่วงต้นต้นปีนะครับเอออาจจะมีเขาเรียกว่าเดินถอยหลังนะฮะเดินมวนเดินเดินพักบ้างก็ช่วงปลายปลายปีแต่ถ้าภาพรวมแล้วดาวการงานก็ถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองดีนะครับมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตำรวจนะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต้องออกแรงเรื่องกีฬาเนี่ยจะเป็นปีที่โดดเด่นเนาะสายอาชีพนี้นะกันหรืองานที่ต้อง outdoor นะฮะอันนี้โอเคเลยจะทำให้คุณเนี่ยปังได้อย่างแน่นอนครับและราศีสุดท้ายครับคือราศี มีนเองฮะอ่าเป็นปีเรียกว่าเป็นปีกลับมาแจ้งเกิดยืนหนึ่งอย่างมั่นคงครับราศีมีนนี่ก็เป็นปีที่ว่าสะบักสะบอมนะ <laughs> ว่าดาวประจำตัวครับ ของคนราศีมีนครับ คือดาวพฤหัสปีที่แล้วเขาเข้าวินาศนะวินาศแปลว่า คือมันยังไม่เด่นไงมันยังไม่เหมือนมันอั้นอ่ะมันทำอะไรมันติดขัดมันทำอะไรแบบโอ้ชีช้ำกระหล่ำปีเป็นปีที่เรียกว่าเหนื่อยเป็นปีที่เรียกว่าโหดมากนะครับที่ผ่านมาหลังจากนี้ไปครับเออจะกลับมาฟื้นกลับมาแจ้งเกิดแล้วนะครับเพราะดาวประจำตัวครับสวัสดีครับโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับคืองานเขาเรียกว่าดวงมั่นคงไงมั่นคงไปว่าจะเป็นเรียกว่าดวง perfect ละนะครับประกอบกับดาวการงานครับก็โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนั่นมันชัดเจนครับคนราศีมีนนี่งานเนี่ยไปได้ไปต่อได้ดีมากปังมากส่วนดาวตัวเองคือดาวประจำตัวก็ดีนะครับแข็งแรงมั่นคงนะครับทำให้คนราศีมีนปีหน้าจะเป็นปีที่เขาเรียกว่าฟ้าเปิดละเออจะทำอะไรก็ ง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นเป็นจังหวะชีวิตจังหวะดวงและของคนราศีมีนเนอะส่วนเรื่องการเงินการทองครับดาวอังคารครับ ยังโคจรนะครับเดินมีพลังเกือบทั้งปีนะก็แสดงว่าการเงินก็ไปในทิศทางที่ดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับซื้อง่ายขายคล่องครับโดยเฉพาะดาวโชคลาภครับกับดาวเสาร์นะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตลอดทั้งปีครับนั่นแสดงเห็นว่าจะมีโชคลาภเข้ามาแบบเต็มเต็มแน่นแน่นจุกๆเพราะฉะนั้นคนราศีมีนบอกได้เลยครับว่าจะเป็นปีที่กลับมาแล้วเนี่ย มี เงินมีทองมีโชคลาภให้เข้ามาให้คุณเนี่ยได้หยิบจับให้กอบโกยได้เต็มที่เป็นดวงเขาเรียกว่าราศีเศรษฐีเท่าแก่เนี้ยนะครับนี่นะฮะส่วนเรื่องความรักก็เป็นปีที่ ถือได้ว่ายังไม่มีดาวบาปเคราะห์ที่มาเบียนนะไม่ว่าจะเป็นดาวราหูหรือดาวเสาร์นะครับก็ถือได้ว่าความรักยังไปได้สวยหรูอยู่นะฮะทั้งเรื่องคนโสดจะเจอคนที่โอเคนะเมื่อวันส่วนคนมีคู่ก็จะปังในเรื่องของความรักก็ยังดูน่าอิจฉาก็ยังไปต่อได้นะครับเอาละก็สรุปแล้วนะทั้งหมดนะฮะ พยากรณ์สิบสองราศีนะครับก็คิดเห็นอย่างไรนะก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด subscribe กับให้พี่หมอด้วยเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ